สาธารชนมุทบริษัทตังหลายรายการนี้ให้ชื่อว่ารายการซรับใต้ดินเมืองกาญจนบ,บรุรีเป็นว่ามาตอนที่แล้วได้คุยกับพยาการกญจนบรุรงถึงทรัพย์สินในเมืองกาญบรุรีคือรัพย์ใต้ดินไม่ทันยะจบก็หมดเวลาซีก่อนกพเดี๋ยวก่อนบรรดาท่านพุทบริษัท รายการนี้เป็นรายการธรรมะว่าทำไมจึงนำนิทานมาเล่าสู่กันฟังแทนธรรมะก็ขอพูดตอบว่านิทานนี้เป็นนิทานมรณามรณานุสติกรรมฐานเพราะว่าคำว่ามรณานุติกก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่นำอภยาสมงพยยามาพูดเพราะว่าธรรมยาสมยานั้นเป็นคนมีชื่อเสียงมากหาทรัพย์สินได้ดี มีกำลังใหญ่สำคัญของชาติสมัยเป็นหนุ่มก็เป็นนักรบต่อมาหนุ่มน้อยลงมาก็เป็นนักรักนักแสวงหาโชคลาบเป็นคนหาทรัพย์หินส่งประคังของราชการแต่ท่านนันไลเหล่านั้นต่างคนก็ต่างตายไปหมดให้เขามันดาท่านพุทธบริษัทจะคิดว่าท่านที่เล่าให้เราฟังเวลานี้ท่านเป็นพรหม การเป็นพรหมได้เพราะท่านตายจากความเป็นมนุษย์แล้วก็ไปเกิดเป็นพรหมคนที่จะเป็นพรหมได้เพราะอายสมาธิคือฌานสมาบัติท่านเป็นนักนิยมการเจริญกรรมาฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝึกการติดต่อกับเทวดากับพูดผีไารนี่เป็นสมาธิสูงการที่ใช้วิชาอยู่ยงกุกลพันก็ต้องใช้สมาธิสูง ที่เรียกว่าจำต้องปลุกพระปลุกตัวทุกวันทนั้งเช้าและเย็นนั่นคือสมาธินักที่อาจายน,นักที่ชอบปลุกตัวคือนึกถือพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เป็นสาคัญก่อนคือนึกถึงพระพุทธรูปนึกถึงพระพุทธหรือว่านึกถึงพระสงฆ์เป็นคณาจารย์องค์ใดองหนึ่งเป็นคณาจารย์ของท่านแล้วก็ปลุกพระนั่นนั่นคือสมาธิการปลุกพระจะขึ้นปลุกปับปลุกปับนั่นคือเพิงคาปิติไม่เจ่ของต่า กำลังใจต้องถึงไปปีติที่เรียกว่าวิงขาปีติตอนจิตเยือกเย็นนั่นเป็นารณนาปีติเมื่อปีติเกิดขึ้นฉันก็เกิดก็รวมความว่าท่านที่ตายไปแล้วท่านมีชาสมาบัติเป็นปกติพบบลกรทุกวันผู้ชาพระตุว,วันต้องฝึกฝนทำสมาธิติดต่อกับเทวดาผู้พิพายต่างๆทุกวันวันนี้ก็มาเล่าเรื่องของท่านต่อ ก็ขึ้นที่ว่าทรัพย์ถินนั่งไหลตอนตอนที่สิบเก้าที่ผ่านมานี่ตามหลักใจขอหนังสือที่มาทึกเป็นเสียงเป็นตอนที่เก้าที่แล้วตอนนี้เป็นตอนที่ยี่สิบแม้ว่าก็ถือว่าเป็นตอนที่สี่ของเล่มหกเป็นหนังสือเล่มหกที่อันเล่นพูดก็มาถึงทรัพย์สินยังไม่ทันยาจบเวลาก็หมดก็ขอคุยกันต่อไป ว่าในเมื่อท่านรำขึ้นมาแล้วท่านทำธีกรรมอย่างไหนแรกทั้งหลายที่เป็นทองคำท่านยิ้มแล้วก็บอกว่าขอสงวนครับ <c oughs> การเวลายังไม่ถึงถามนั้ว่าการเวลายังไม่ถึงนะั้นหมายถึงอะไรถ้าบอกหมายถึงว่าประเทศไทยจะมีความมั่นคงไม่พอ อาจจะนําแร่นี้ขึ้นมาแล้วต้องมีความมั่นคงพอและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ต้องระมัดระวังคงไทยเราไม่สนใจในป่าชัดนี้มากสนใจแต่ไม้ไม่สนใจในแร่ก็ระมัดระวังคนที่เราคิดว่าเขาโง่แต่ความจริงเขาไม่โง่เขามีความฉลาดใต้ภาคพื้นดินเขาจะเข้ามาขุดเอาไปใช้ประโยชน์ของเขา ก็าถามว่าการขุดดินเจะบท่านช้ทําได้หรือต้องใช้เวลากันเพราว่าการขุดดินมันไม่ใช่ของแปลกแต่การตัดต้นไม้เป็นพันพันท่อนคนยังมองไม่เห็นการขุดดินประเภทนี้ทําไมจึงจะมองเห็นเพราะอยู่ปาดลึกก็ผ่านไปก็าถามนด้ว่าการเวลายอย่างหนึ่งมาขึ้นยังไงเขาบอกว่าต้องคนของเราสมควร ้าคนของเราไม่สมควรจริงทรัพย์สินทั้งหมดนี้จะไม่เป็นของคนไทยจะเป็นของชาวต่างชาติก็ต้องระมัดระวังบุคคลบางพวกที่มีความชำนาญในป่าไทยแต่ก็ไม่ได้หมายถึงกระเหลี่ยงไม่ได้หมายถึงมอนเขาเคยผ่านป่าไทยไปพมา่า คนนี้เขามีความรู้ในธรณีวิทยาดีเขาทราบทั้งหมดและลีลาของเขากับแสดงกับคนไทยก็เป็นของไม่ยากในเมื่อเขาจะบอกคนไทยว่ารู้จักที่ตรงนั้นไหมเดินเดินถูกไหมเขาจะไปดูคนขเขาที่ตายแล้วก็ฝังไว้โดยให้ค่าจ้างแพง,แพง เพื่อชาวบ้านถึงไม่รู้อีโนอีนเมวก็คิดว่าเป็นความถริงก็าาพาเขาไปเมื่อพาไปไปพบที่ตรงนั้นแล้วต่อมาเขาอจจ้างคนขุดเพื่อจะทำอะไรสักอย่างการขุดดินไม่ใช่ของแปลกแต่ว่าเนื้อดินที่บรรดาท่านผูกฝังมีค่าสูงกระรองความว,าวิชาการยังคุยก็ไม่ได้ท่านบอกขอผ่านไปก็ขอผ่านไป ถามท่านต่อไปว่าด้านซีกเหนือที่มีทซับหินท่านทางยาวไหมท่านบอกยาวมากเป็นตอนๆเป็นช่วงๆบางช่วงนี้จะไม่มีแร่บางช่วงจะมีแร่ถ้าทางที่ดีก็กกขอให้ทางราชการที่มีความรู้ด้านนี้ให้ใช้ธรณีวิทยาสำรวจ แต่ถ้ามีความเข้าใจว่านักธรณีวิทยาเนี่ยเขาจะทราบหมดแล้วแต่ยังทราบทราบสถานที่อาจจะเกือบหมดหรือเกือบทั้งหมดแต่ปริมาณทราบไม่หมดและจํานวนจริงๆทราบไม่หมดชนิดของแรกจริงๆทราบไม่หมดถ้าทราบหมดรู้จุดหมดจริงๆค่อยๆนํามาใช้แต่อย่าลืมนะว่ากําลังป้องกันสถานที่ให้มีให้มากแล้วก็ต้องมีความฉลาดหอ พราะว่าเมืองการบุรีเป็นเมืองหอมแลว้วไม่เพประเทศไทยไม่เฉพาะการบรุรนะีที่อื่นก็มีมากคุยกันต่อไปก็ถามท่านต่อไปแลจุดอื่นความจริงไม่อยากจะสนใจแร่จะอื่นเพราะไม่มีความรู้สนใจจุดเดียวก็อย่างสองอย่างก็คือแร่เงินกับแร่ทองเอาแร่เงินธรรมชาติแร่ทองธรรมชาติขี้เกียรติถลู โดยการถลุงเป็นของยากเวลานี้ต้องใช้โรงงานสมัยก่อนเขาใช้อะไรก็ไม่ทราบท mm. ี่เกียรตถามกันไม่เอาํำบากเราเป็นคนที่เกียรตแบบทุบมือเปิดก็แล้วกันมีไม่แร่เงินก็แรกทองท่านบอกเมืองการบุรีเจาะตรงไหนก็มีทองคํา จะลืมว่าพื้นที่เก้าสิบเปอร์เซนต์ก็เมือนการจรีเป็นทองคำแต่ว่าปริมาณจะมากปริมาณจะน้อยอีกเรื่องหนึ่งต่างหากข้อที่สองก็ต่อใช้เป็นบุญบาร,รมีของคนคนทุกระดับชั้นต้องมีบุญบาร,รมีพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเป็นคนทำเพื่อชาติแล้วก็ทำเพื่อชาติไทย ไม่ใช่รู้แล้วก็แนะนำให้ชาติอื่นเข้ามารวยความจริงแค่ขุดด้วยมือก็พอมีตื่นดาษถามวาดจีตรงไหนบ้างอำเภอไหนบ้างแต่ยิ้มขิ้มแต่บอกว่าผมพูดอย่างนี้มันก็ผิดระเบียบอยู่บ้างแล้วนะครับแต่ว่าพอเห็นว่ากาลเวลามันใกล้เข้ามาถามนั้นว่าอีกกี่ปีจะให้กันอย่างหนักท่านก็ยิ้ม ถ้าบอกดูน้ำมันก็แล้วกันท่านรู้เรื่องน้ำมันตั้งแต่ปี1นึแปดถ้าเทวด,ดาที่ควบคุมน้ำมันก็บอกว่าจะต้องได้พศสองพันห้าอต่อมาเมื่อปีหนึ่งเก้ท่านขอบอกว่าขอพศสองพั้าร้อยี่สิได้ไหมเทวด,ดาบอกไม่ได้ในที่สุดก็ต้องไปแปลกฎกายกพศพันห้าร้อยี่สิบอสี่หรับทองคำนี้เป็นเรื่องหนัก ผมจะไม่บอกการเวลากับท่านเอาละสิเม่พูดกับเทวดาพูดกับผมตั้งตรงไปตรงมาได้ยินท่านยืนยันความเป็นจริงรอเวลาตามสมควรเท่าไดการมีทุนมากสามารถให้คนคน้คนคว้คคคคาได้มาสามารถค้นคว้าได้จริงก็草พบของจริงค้นคว้าไม่ได้จริงก็ไม่พบของจริงพระอย่ากเกี่ยวท่านว่าัไงวะบอกพระห้ามเกี่ยว ไทรับสิงเขาปินเป็นไปเรื่องเขาปรดินเขาเอ <c oughs> าละก็ขอผ่านไปไม่เกี่ยวก็ตามใจเธอไม่ว่าอะไรขอต่อไปอีกต่อไปก็อยากจะทราบไอ้ทองคาเรื่อเงินแร่ทองคําเงินที่มันเป็นเม็ดทรายอย่างไปพบที่นิวซีแลนด์เป็นเม็ดทรายสวยอารามแบบนั้นตักกันแบบสบายสบาย มันมีในเขตการจรบุรีไหมท่านบอกว่าปี่เป็นเม็ดทรายจริงๆที่รวมตัวกันมันมีอยู่หลายจุดในประเทศไทยหลายแห่งแล้ววันว่างๆเขาจะคุยกับท่านวันนี้เราคุยเรื่องเครการเจบรบุรีไอ้เขาลูกนั้นนั่นแหละท่านอย่าพูดไปเยเยะเไปนะเขาจะหาว่าผมปากบอล ไอ้เขาลูกที่สูงๆนั้นถือเป็นหลักชัยมันเป็นเขาแบ่งเขตด้านเลืยๆไปทางเหนือเป็นแร่ที่ต้องนํามาผสมต้องเป็นแร่ที่นำํำถลุงแต่ว่าทางไต้ทิศใต้แ้ะพุ่งออกาออกนิดหน่อยนั่นมันจะกกีการพบแร่ทรายที่เป็นแร่เงินเงินแท้ดันที่ด้ตงคําแท,แท้แต่มันอยู่ไม่ปนกัน ถามปริมนบอกชนิดที่กาญจนบุรีเนี่ยที่มันเป็นเม็ดทรายที่รวมตัวกันมีกี่จดุดถ้ามีจำนวนมากถ้าบอกเอาจริงๆที่มากจริงๆมันมีสามจุดแต่ว่าเท่าที่ขุดกันไม่มีใครขุดในเขาที่แล้วมาขุดแต่พื้นที่ราบื่อเชิงเขาเทวดาจะบอกสายของทองและสายของเงิน มันจะเป็นสายเมื่อไรสายแรกถ้าหากว่าเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าตรงนี้เป็นทองแล้วก็เสียบตัวทางไหนมันหนาค่อยๆตามเข้าไปเวลาที่ขุดกันจริงๆแล้วขุดเศษของทองในส่วนนี้มันเป็นเศษแต่ว่าขุดกันนานเท่าไหร่ก็ไม่หมดก็เรียนถามว่าชาวบ้านเวลานั้นที่ขุดทองเองินชินจะไม่สนใจซะแล้ว ที่ขุดทองเขาได้กันวันละกี่สลิงกี่ไผ่แต่ก็ตอบว่าใต้เขตของหลวงเวลานั้นผมก็พ่อกันที่ไว้สองหมื่นไร่ในเขตสองหมื่นไะร่ในรัษฎรไม่มีคิดจะขุดเอาไปส่วนตัวเมื่อขุดแล้วต้องขายให้หลวงตามราคาที่หลวงกำหนดนั่นคือทองบริสุทธิ์เจียวทองเลือกเาหนักบาทก็เบาท ทองที่มีเสียงเจียร์ปนเล็กน้อยเรือทองเนื้อแปดหนักบาทให้แปดบาททองที่มีเสียงจสิงเจียปนมากหน่อยจะต้องคัดกันหนักบาทแลวหกบาทเรื่อทองเนื้อหกล่าชดรที่ขุดอย่างคนขี้เกียจขี้เกียจเขาจะได้ประมาณวรรณสลิง,งบ้างสองไผ่บ้างแล้วก็คนที่ขยันขยัน อาจจะได้ถึงบาท้ือเงินบาทถ้าบางคนไปเจอสายที่มีความสําคัญเข้าเป็นสายหนาะอันได้สักสี่ห้าไมลก็มีจำนวนคนแต่คนเวลานั้นถ้ามีเงินบาทเขก็ขึ้นแล้วเพราะเงินบาทมีค่าสูงมากนอนกินไปได้หลายวันเป็นว่าคนก็มีความร่ํารวยมากนี่ถือว่าเป็นสายนะเป็นเป็นสายของทองสายของเงิน เนินยัไม่พูดที่เก็บพูดราคาถูกเกิดถามได้ว่าทางราชการาไปทําไมถ้าบอกเวลานั้นภาษีก่อนไม่เก็บกันไม่ไหวเรื่องสงครามมีมากเป็นเมื่อคนต้องเข้าสงครามบ้านช่องเขาขาดหัวขาดพ่อจะไปเก็บภาษีก่อนไปยังไงเพราะเวลานั้นคนก็มีไม่กี่คนนักทารงราชการจะเสื้อวุธจะเสื้ออาหารจะอะไรก็ตาม เรื่องสงครามใช้เงินมากก็ต้องใช้แร่เงินกบแรทองนี่แหละเอาเป็นเครื่องช่วยแร่เงินก็ไปทำไปทำเงินแท่งซื้อของแร่ทองก็ไปเก็บสํำรองแล้วขายชาวต่างประเทศถามว่าเมื่อทั้งขายทานชาวต่างประเทศสถานการขายบาทเท่าไหร่ท่านบอกขายบาทละสิบสองบาทเป็นทองแท่งแต่ซื้อจากชาวบ้านบาทละเก้าบาท ก็มากมายเหมือนกันรรมความวม่าสมัยนั้นทองมากท่านบอกว่าทองไม่มีแต่การยนบุบรีนะก็ว่ากันไปทีว่าเอาจุดนีหละตรงไหนที่มีทองแท่งมีมีทองเป็นเม็ดใสท่านบอกอย่าถามว่าตรงไหนสิผมพูดเท่านี้ผมก็แย่อยู่แล้วแล้วผมจะบอกให้ก็ได้ว่ามันมีเขาอยู่สามจุด จะคิดเป็นลูกไม่ถูกมันเป็นเทือกเขามันมีเขาอยู่สามจุดจุดหนึ่งเด่นออกมาจุดแรกต้านทิศเหนือเขาหน่อยเด่นแหลมออกมาหน่อยอีกสองจุดอยู่ในบริเวณเทือกเขาธรรมดาทั้งสมจดุดมีมีแร่ทองคําแร่ทองคําบริสุทธิ์ที่เป็นเม็ดทรายถ้าเจาะลงไปได้ที่นั่น ก็ต้องจะดูปริมาณให้ดูเขาสูนจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่าจังหวัดนคนรศรีธรรมราชทราบเขาสูนที่มีแร่ดีบกเขาเจาะลงไปแล้วก็ตักเอาเฉยๆจากดีบกเที่นั่นกอแล้วเขาสูนตักดีบกชั้นใดเขาสายเขานี้ก็เหมือนกันจุดที่เจาะลงไปก็จะตักทองคําได้แบบนั้นจะกอบโกยกันได้ตามปกติ ถ้าถามว่าทองคำเนี่ยจะนำขึ้นมันได้จริงๆมากน้อยเท่าไหร่มีปริมาณไหมเา้ก็ตอบว่าสูแล้วแต่เทวดาที่เขาควบคุมถ้าเห็นว่าปริมาณพอสุกคนเขาก็ยับยั้งให้เห็นทองคำเป็นเป็นอย่างอื่นไปอาจจะไปดินไปก็ได้เลิกแต่ว่าถ้าจะนำมาใช้เป็นจริงๆ สมมุติว่าเอามาได้จุดละหนึ่งตันต่อหนึ่งวันองี้ก,ก็แล้วกันสามจุดสามตันยานี้สักกี่ปีจะหมดท่านบอกว่าจุดละหนึ่งตันนิ่ททำไปประมาณพันปียังไม่รู้สึกเลยเพราะมันไม่มีเฉพาะจุดมันเป็นถ้ายาวเหยียดลึกลงไปได้ดินแต่ใครจะกล้าด,ดำดินลงไปใต้ภูกเขา กระความว่าทองมีมากจริงๆการเวลาบรรดาแทนพุทธริษัทแต่แพูดมาตอนนี้คน็นึกกันมาได้บรรดาทัาน้นหลายการพูดเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ตำนานไม่ใช่ประวัติศาสตร์เป็นการคุยกับผีหรือวคุยกับขรรมที่ท่านมาให้เห็น,ให,หนให้เห็นเป็นตัวเป็นตนตมีเนื้อมีหนังอย่างเราธรรมดาถ้าถามว่าเชื่อ,อยังไงก็ต้องตอบว,ว่าโกติใสกรอน ในเมื่อเส่กรอนนอกนกลางวันภาวนาอยู่คนเดียวมีคนมานั่งข้างๆแล้วมันนั่งบนเตียงซะด้วยเตียงนอนอย่างนี้ถ้าคนธรรมดาเข้าไม่ได้เมื่อคุยกเรื่องทองจบก็ถามได้อีกวิดว่าเวลานี้พื้นราบรัศดรจะทอ,อทําทได้ไหมเจ้าก็บอกว่าไม่เป็นไรเวลาจะขุดกันนะี่ยให้ยอมรับนับถือเจ้าของที่เขาสักหน่อยเจ้สักแต่ว่าไปขดุด ถามว่าเครื่องเซิงเว่ยต้องใช้อะไรมากไหมท่าบอกไม่จําเป็นมากเอาอย่างนี้ก็แล้วกันให้ติดต่อเวลานี้คนที่มีทิุยานมีเยอะยเห็นพนดดนูดผีพลายเห็นพุมันแดเทวดาเห็นสดาเห็นพุมนั้มีเยอะให้เอาจิตยอมรับนับถือเข้าตรงๆต้อง,งมีจิตไม่ร่วมกับอกาทานทําใจสบายระงับนิวานห้าประการเสรียก่อนแล้วถามท่านโดยตรง ท่านาจะชี้จุดว่าตรงนี้ขุดได้ตรงนี้ขุดไม่ได้ถ้าถามเรื่องพื้นแผ่นดินท่านบอกไม่จําเป็นต้องดูดินวิชาดูดินเป็นเรื่องของธรณีวิทยาวิชานี้ไม่จําเป็นต้องดูดินก็เลยขอพักกันตอนนี้ขอย่้อนไปถามว่าท่านพญาการจนบุรีพิดาของท่านตามนังสืีบนลมโลกเขียวเขียนเขาถามเขาบอกว่าเป็นคนจน ใรเาเท่านาบอกว่าคุณพ่อม่ได้จนครับคุณพ่อมีเงินจริงๆหลายพันชั่งไม่ได้จนตามเขาว่าถ้าถามว่าคุณพ่อตายระยะไหนถึงสมัยพระเจ้าสามพยาไหมก็เลยบอกว่าคุณพ่อตายก่อนพระเจ้าสามพยาจะถิงราช แต่ว่าชอบพอกับพระเจ้าสามพญายมากต่างคนต่างเคารพกันคุณพ่ออายุแก่เจ้าพระเจ้าเจ้าสามัญามากครับปลายสมัยพระยาอินในี่คุณพ่อแก่ลงไปอายุเก,กืบ 60, อบหกสิบปีตอนนั้นถึงกับป่วยท่านเคยร่วมรบกับพระเจ้าสามยญในสมัยที่เป็นพระราชโอรสทั้งสองท่านมีการรักกันมากขนาดที่พ่อป่วยพ่อป่วยครั้งสุดท้ายเอาเรียวทุกครั้งกันเลยกัน เอาครั้งสุดท้ายนี่ป่วยหนักพระเจ้าสัมปยาซึงเป็นพระราชโอรสไปเฝ้าไข่ไม่ใช่ไปเยี่ยมไข่ขนาดไปเฝ้าไข่ขนาดที่คนพ่อป่วยอาการดีขึ้นบ้างท่านให้พระท่านก็เล่าความไปมาให้พระเจ้าสัมปยาฟังว่าอะไรคุณจะทําแบบไหนทรัพย์หินมีที่ไหนวิชาการต่างๆท่านทอดทายทอดพระเจ้าสัมปยาอยู่มากในที่สุด ท่านก็ต้องตายแต่ก่อนจะตายท่านทำอย่างนี้เหมือนกับท่านจะรู้เวลาตายของท่านวันรุ่งขึ้นจะตายวันนี้ท่านสั่งลูกสั่งหลายคอยนำพระพุทธรูปมาตั้งแต่ที่เห็นท่านมองเห็นจิตใจจับภาพพุทธรูปเป็นสบายใจพอสบายใจแล้วท่านบอกว่าวันพรุ่งนี้ให้นิมนพระมาข้าอง์เวลาเช้า จะขอถวายสังฐานมาพระมาถึงแล้วก็เอาแค่ให้ถวายให้พรพระสวดพรพระในการนั้นขณะที่ท่านสั่งพระเจ้าสามพยาก็อยู่พระเจ้าสมยามยญก็บอกให้ทราบว่างานทั้งหมดท่านรับเป็นภาระคนเดียวเป็นนั้นว่าพ่อจะลุกขึ้นกราบพระเจ้าสมยามยญในฐานะเป็นราชโอรสมีความดีพระเจ้าสมยามยญมือกดตะออกไว้ ท่านเรียกว่าคุณลุงไม่ต้องกราบคุณลุงไม่ต้องกรบกาบเจตความจริงคุณพ่อขอ,อนขว่าเจ้าอินทราชามากคุณลุงไม่ไม่จําเป็นต้องกราบเท่านี้พอแล้วท่านแสดงความรักท่นพระเจ้าสัมพยาในที่สุดถึงวันเวลาพระเจ้าสัมพยาจัดเสร็จเป็นเจ้าภาพทุกอย่างแล้วก็ในที่สุดท่านก็ตาย ในฐานะที่ผมเป็นพรหมเนะี่ยเขารับพยาก,การยะบรินท่านบอกผมก็บอกตามความเป็นจริงว่าคุณพ่อนะ่ะไม่น่าจะไปพรหมแต่อาศัยวเวลานั้นท่านเป็นชานกำลังของชานดันท่านขึ้นไปเป็นพรหมก่อนจิตใจเวลานั้นจะจับภาพพระพุทธรูปมั่นคงมากจับภาพประสงค์มาก มั่นคงมากจับภาพทานในการถวายท่านถนัดในการถวายสังฆทานก็น,นิยมมากการถวายสังฆทานในเรื่องการให้ทานเขาเล่ามีเป็นปกติคนยากคนจนเจอหน้าที่ไหนให้ทานดีนั้นท่านรวยว่าจะจนท่านซื้อทองคําประชาบรรดาประชาชนก็หาทองคํานอกเขตหลวงไม่ได้แต่คือซื้อในราคารหลวงซื้อไม่ตัดเลยร้อน ในเวลาท่านอยากขายท่านขายกห้ชาวต่างประเทศท่านได้12บาทท่านซื้อ9บาทท่านเป็นคนรวยไม่หนักคือไม่หนักใจเรื่องการเงินกันทองอาศัยที่ท่านเป็นพรมแต่จ,จิตใจท่านนิยมพระเจ้าสามพยาขึ้นไปเป็นพรมได้แผลบเดียวก็ปลายกว่าจดติลงมา เ้าสู่คันเขาพระจายาเขาพระเจ้าสามปาัญญานี่พรมพูดเนี่ยแท้จริงก็ไปเรดิอพรมเรื่องนี้ทั้งหมดขบามดาท่านพุทธบริษัทยาถือว่าเป็นความจริงให้ถือว่าเป็นนิทานเล่าสู่กันฟังเพราะหลักฐานไม่ได้ถามว่าเอิญท่านจะได้ทิพย์ขุยยานก็ดีถ้าได้ยานต่างๆก็ตามจะลองพิสูจน์ดูก็ได้ โดยเฉพาะถ้าจะไปโดจริงๆให้ไปโดเรื่องทองคำและเงินในเมืองกาญจนบุรีจะดีกว่าท่านก็ไม่เกิดเป็นลูกของพระเจ้าสามพญาเป็นลูกผู้ชายแต่ต่อไปจะเป็นใครท่านพรมท่านไม่บอกทัานบอกเวลาหมดแล้วท่านเหลียวดูนาฬิกาตั้งบอเว,วลาอีกสองนาทีรายการนี้ไปเป็นรายการธรรมะขอให้ท่านพูดธรรมะสักนิดหน่อยก็ขอพูดบรรดาท่านพุทธไิษัท ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นอนิจังเป็นของไม่เที่ยงท่านพญาท่านสมัยญาท่านเป็นญาที่มีความโุ่งเรองมากแต่ในที่สุดท่านก็้องตายมันไม่เที่ยงแบบนี้เราก็เหมือนกันต้องตายเหมือนกันทุกขังทรัพย์สมบัติที่ได้มาด้วยความเหนื่อยยากแต่ความจริงเรามีความจําเป็นต้องหาถ้ามีชีวิตยอยู่ต้องหาทรัพย์าสินมาเพื่อใช้มีความจําเป็น แต่มันได้มาได้มาด้วยาการของความทุกข์ถ้าทรัพย์กันไหลก็ไม่สามารถจะระง,งับความทุกข์ได้เนื่องว่าการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นซรัพย์ก็ห้ามป่วยไม่ได้ถ้าในที่สุดอนัตตาทรับซัพย์ก,ก็ห้ามความตายไม่ได้กระโงความว่าโลกนี้เต็มด้วยเหสามประการคือเหนือนิจังความไม่เที่ยงทุกอย่างไม่เที่ยงสองทุกขังเป็นโลกของความทุกข์ สามอนัตตาเป็นโลกทั้งการสลายตัวไม่มีอะไรทรงตัวฉะนั้นขอบันดาแทนพุทธบริษัทต,ต้องตั้งหน้าตั้งใจคิดว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเราจะมีการเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายในการเกิดชาติต่อไปจะไม่มีสําหรับเราอีกเราจะมีความมั่นคงในทางการบริจาคเพื่อการกําจัดโลภค,ความโลภมั่นคงในการรักษาศีลเพือการกําจัดโทสะความโกรธ มั่นใจในการภาว,วนารู้ยอม,มรับนาฝือความเป็นจริงว่าร่างกายมีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นสุดเพื่อการตัดโมหะความหลงอรบรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าทุกคนตั้งใจตรงแบบนี้ก็มีหวังได้สนิพานธ์ด้เวลาบรรดาแทนพุทธบริษัททุกท่านหรือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ขอ,ขอลากกอนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล ยงมีแดบรนดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี